คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
รับรองว่าผักทุกชิ้น
ครับ
ผักทุกต้นไม่มีสารเคมีอันนั้นเป็นบ้านคนฮะในบ้านเต็มไปด้วยพญานาคหมดเลยนู่น
ฮะ อะไรเจ๊ ฮะ
บ้านหลังเบลเลอร์ นี่เธอพกอะไรมาเนี่ย
นี่ ฉันพกกิมจินี่เลยจ้ะกิมจิซูกิชิโกโกของซูกิชิต้องบอกเลยว่ากิมจิกินกับอะไรก็อร่อย
กินกับปลาแม่น้ำโขงเยอะด้วย
ได้หมดเจ๊นี่ไงฉันเทใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอ
ราคา69 บาทเธอ
69 บาท
ใช่เจ๊กินกับส้มตำก็ได้เห็ดเข็มทองก็ได้หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ยังได้
ซึ่งปกติเราต้องไปกินแต่เฉพาะในร้านซูกิชิ
ถูกต้อง
วันนี้คุณจะไปไหนก็แล้วแต่คุณสามารถพกกิมจิของซูกิชิไปได้ทุกที่
นี่
คุณลองพกไปนะเวลาไปไหนมาไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มันจะมีอาหารแต่ละภาค
ใช่ครับ
มันสามารถตัดเลี่ยนได้อย่างดีเลยฮะ
ใช่ฮะ
ราคาซองละ
19 บาท
69 บาทหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือเว็บไซต์ sukishifoodiedelivery.com นี่เลยฮะ sukishifoodiedelivery.com คุณลองกินดูอุ้ยกินกับปลานี่อร่อยอร่อยแจ๊ค
ตกลงอยากกินใช่ไหมเดี๋ยวฉันขอจานเพิ่มก่อนนี่
นี่กินกับหมูกรอบก็อร่อย
ดูนะ ฉีกซองค่ะปึ๊บ แล้วก็เทใส่เลย ตัดเลี่ยนนะฮะนี่นะครับ นี่ดูนะ
อร่อยไหมนี่กินกับผักก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
69 บาทหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือที่อยู่ที่เราขึ้นตรงนี้เลยฮะ
ครับ
ร้านอาหารอีสานขนานแท้ รสชาติแซ่บนัวสมชื่อ ตั้งอยู่ในโรงแรมเดอะริเวอร์ติดริมแม่น้ำโขง มองเห็นฝั่งสปป.ลาว ในบรรยากาศเย็นๆ ใครที่ชอบรสชาติอาหารอีสานที่โดดเด่นไปด้วยรสชาติจัดจ้าน น้ำปลาร้าแซ่บนัว และปรุงด้วยวัตถุดิบท้องถิ่นสดใหม่ ร้านแซ่บนัวแห่งนี้ คือตัวเลือกอันดับต้นๆที่ไม่ควรพลาด
อร่อยมากเลยอะอะไรอร่อยบ้าง
เนี่ย เมนูเด็ดพี่เดือนบอกว่าเป็นปลา
ปลาอะไร
เนื้ออ่อน
ปลาเนื้อ
เนื้ออ่อน
อ๋อเป็นคนนครพนมจะรู้ปลาเนื้ออ่อนที่นครพนม
ครับชอบมาก
ถูกต้อง
ไหนฮะ
โอ้ นี่ค่ะ
นี่มาแล้ว
เป็นปลาเนื้ออ่อนพี่เดือนเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
ปลาเนื้ออ่อนของแม่น้ำโขงจริงๆเลย
เป็นปลาเนื้ออ่อนที่สดแล้วก็เป็นปลาที่อร่อยที่สุดต้องเป็นปลาเนื้ออ่อนจากแม่น้ำโขงจากนครพนม
ครับ นี่
อ๋อ
ค่ะ
นี่
เหรอพี่เดือนฮะเห็นก็บอกว่าโรงแรมเนี้ยจะรวบรวมอาหารที่เป็นแบบว่า ของนครพนมแต่ใช้วัตถุดิบที่แบบว่าหนึ่งต้องออร์แกนิก
ใช่ค่ะต้องปลอดสารที่ก็มานึ่งด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ผักนี่ก็เป็นผักที่ สั่งตรงมาจากกลุ่มเกษตรกรบ้านดงโชคซึ่งเป็นหมู่บ้านนำร่องนะคะของโครงการสัมมาชีพปลูกพืชโดยไม่ต้องใส่สารเคมีค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้คือส่วนใหญ่จะให้เกษตรกรปลูกพืชโดยไม่ต้องใส่สารเคมีเพราะฉะนั้นคุณมากินที่เนี่ยแซ่บนัวเนี่ยรับรองว่าผักทุกชิ้น
ครับ ครับ
ผักทุกต้นไม่มีสารเคมีปลาเรียกว่าเป็นปลาที่แบบว่าอยู่ในแม่น้ำโขงจริงๆ
ฮะ
ใช่ค่ะที่น้องมดดำทำอยู่คือปลาต้มเค็มปลา
นี่เขาบอก
อร่อยมาก
โจกต้มเค็มเนี่ย
พี่เดือนอร่อย
จะเป็นปลาโจกที่ปลาโจกจากแม่น้ำโขงซึ่งช่วงนี้นะคะใครที่มาถึงนครพนมต้องได้ลิ้มรสความอร่อยและความสดของปลาโจกนี้เราก็มาทำต้มเค็มนะคะจะเหมือนที่เราไปต่างที่มีขายปลาทูก็จะมีปลาทูต้มเค็มแต่นี่เนื้อปลาโจกต้มเค็มมันก็จะหอมนุ่มแล้วก็เหนียวมีความเปรี้ยวนิดนึงจากมะเขือเทศนะคะแล้วก็รสชาติ
นี่ปลาอะไรจ๊ะ
เผ็ดกลางๆนะคะไม่เผ็ดมากและความเข้มข้นโดยใช้ความหวานของน้ำตาลอ้อยนะคะน้ำตาลแดงค่ะ
อร่อยมาก ใส่น้ำตาลอ้อยเอามางี้ไม่เดือนจ๋า ร้านแซ่บนัวอยู่ที่โรงแรมเดอะริเวอร์
ใช่ค่ะ
นะฮะเชิญชวนคนมาหน่อยพี่จ๋า
ใครที่ได้เดินทางมาเยือนนครพนมนะคะ ก็อยากจะให้เดินทางมาพักที่โรงแรมเดอะริเวอร์นะคะแล้วก็โรงแรมอาร์โฟโต้แล้วก็โรงแรมอาร์ทูโรงแรมในเครือแล้วก็ความอร่อยที่สุดของปลาแม่น้ำโขงและอาหารท้องถิ่นนั่นก็คือที่ร้านริเวอร์บาร์แซบนัวค่ะ
ท่านผู้ชมฮะปรากฏว่าตัวเองปกติเป็นคนที่ต้องมานอนโรงแรมนี้ทุกครั้งที่มา
ครับ
มีคำถาม ตรงนั้นไม่ใช่ศาลเจ้าใช่ไหมพี่เดือน
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นบ้านคนฮะคุณดูนะฮะคุณแจ็คคุณซันในบ้านเต็มไปด้วยพญานาคหมดเลย
แต่จริง
จนมีคำถามว่านั่นคือบ้านคนคุณผ่านคุณเคยสงสัยไหมมันคืออะไร
ขับรถผ่านเมื่อกี้เนี่ยผมสงสัยนะ
ใช่ไหม
ฮะ
ก่อนที่เราจะไปกันต่อเนี่ยนี่เลยฮะเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคพร้อมสำหรับคนที่ขับรถไกลๆ
ใช่ถูกต้อง
เหมาะกับการขับรถเดินทางไกลหรือผู้ใช้กำลังกายเยอะๆหรือออกกำลังกายหนักๆเนี่ย
ฮะ ครับ
นี่เลยฮะประกอบไปด้วย3สมุนไพรหลักที่บำรุงเช่นถั่งเช่า
ครับ
ตังกุยกระชายดำแล้วก็กัวรานาสกัดคาเฟอีนจากธรรมชาติฮะ
ฮะอร่อยกว่าซ่าสดชื่นด้วยสมุนไพร
นี่อัดก๊าซดื่มง่ายไม่มีแอลกอฮอล์แค่15 บาทฮะหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
ด้วยความศรัทธาที่เต็มเปี่ยมในองค์พญานาคจึงทำให้บ้านวังพญานาคเกิดขึ้นเป็นบ้านที่ล้อมรอบไปด้วยรูปปั้นองค์พญานาคหลากหลายรูปแบบซึ่งทุกองค์เกิดขึ้นมาจากความฝันที่ว่ามีพญานาคมาขออยู่ด้วยบวกกับความเชื่อที่ว่าในอดีตชาติเกิดเป็นพญานาคและมักจะมีเรื่องลึกลับสุดประหลาดที่เกี่ยวข้องกับพญานาคเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งซึ่งชีวิตของเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นและเจริญเพราะพญานาค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี อันนี้เป็นตำหนักหรือเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
เป็นบ้านค่ะ
เป็นบ้านแต่เราพอเรามากินข้าวตรงนี้ปุ๊บเราเห็นบ้านของคุณเนี่ยเราไม่ได้นัดหมายกันเลย
ค่ะ
ครับ
เราเดินเข้ามาเนี่ยทำไมบ้านคุณเต็มไปด้วยพญานาคขนาดเนี้ย
อ๋อพญานาคท่านมาอยู่ด้วยนานแล้วหลายปีแล้ว
เป็นยังไงทำไมถึงนับถือพญานาคขนาดนี้ฮะ
นับถือถ้าไม่มีพญานาค หนูก็ไม่มีวันนี้เพราะท่านจะช่วยหนูตลอด
อย่างรูปปั้นทั้งหลายพญานาคเนี่ยไปเอาแนวคิดมาจากไหนว่าถ้าเป็นสีนี้สีนั้น
สีนั้นสีนี้ก็คือ ท่านชอบสีไหนก็บอกช่างปั้นว่าท่านชอบสีไหนก็เอาสีนั้น เอาหน้าตาแบบไหนท่านบอกแบบไหนพญานาคจะเข้าฝันช่างปั้นและจะได้บารมีด้วย
ก็เลยปั้นพญานาคเต็มบ้านเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือเป็นบ้านพักขอบคุณครับที่ให้เราเดินเข้ามานี่คือพลังของความศรัทธาที่คุณมีต่อองค์พญานาค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องแวะเติมน้ำมันเอ็กซ์ตร้าฟอร์สนะครับน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์สูตรใหม่นะครับพลังเหนือขีดจำกัดทุกการขับขี่จาก PTT Station ครับ
ตึกเนี่ยไม่ใช่ที่พักธรรมดานะ เพราะว่าทางนี้ก็คือทางผ่านทุกองค์ต้องไปกราบพระธาตุพนม
มีพญาศรีสัตนคราชปรากฏว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะมากบริเวณนี้จริงไหมฮะ